หนูว่าจริงๆไมค์ลอยหล่อสุดอยู่แล้วไมค์ลอยหล่อสุดอยู่แล้ว
เออ แล้วตอนนี้แฟนเราเป็นไง
เฮ้ยโหเอางี้เลยเหรอ
เออ
พีทกีกีเล่นแล้วนะ
ยังไง เล่นเลย
เอาเลยเหรอทำไมใจร้ายขนาดเนี้ย
เอาเลย แฟนเธอเป็นไงบ้างแฟนเธอเป็นไงบ้างแฟนออก
เอาอีกแล้วนะ ปะหวาปะหวาก็เป็นอย่างนี้นะ
ทำไม
<laughs> ช่องนี้ทำไมเป็นแบบนี้ทุกคนเลยอะ
เขาบีบมาเป็น character ช่อง
พูดถึงคุณไมค์ใช่ไหมกำลังจะพูดถึงคุณไมค์
ก็คือแฟนคุณนี่ไงคุณไมค์
ใครนะ
คุณไมค์ภัทรเดชไง
ใครนะ
คุณไมค์ภัทรเดชสงวนความดีไง
มันก็ไม่ได้เปิดขนาดนั้นนะมันก็ชิลๆแล้วก็
ตาแข็งๆนะตาแข็ง
<laughs> ชิลแบบนี้มานานแล้วค่ะพี่พีกีกี
เออ เธอเขาบอกว่าเธอนี่คือแบบส่วนหนึ่งของกำลังใจ
จริงๆปะเนี่ยเขาพูดจริงปะเนี่ย
เขาไปสัมภาษณ์ที่ NineEntertain ที่เขาไปโปรโมทเพลงไง
จริงเหรอเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เออ เขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงสวย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่จริง
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงมันไม่พูด
ไม่เชื่อหรอ
นางไม่พูดนางไม่ชม
ไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่แต่เขาบอกว่าเธอเป็นกำลังใจ happy ตอนนี้ไม่ต้องไปจำกัดสถานะอยู่ด้วยกันก็ happy
เออโอเค
แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ
ดีนางก็น่ารักนะเป็นผู้ชายที่น่ารักเราก็ happy ที่มีเขาแบบ
เป็นแฟน
เป็นคนที่แบบอยู่เคียงข้าง ในวันที่มีปัญหา
ถ้ายิ่งกว่านมฉันนะออกสื่อนะ
เลย ในวันที่มีปัญหา
ถ้ายิ่งกว่านมฉันนะก็แฟนที่รักกันมาก็
ยังอีกยังจะวนเข้าอีก
ทำไมอ่ะ
<laughs> ยังไม่แฟน
เธอเชื่อไหมถ้าเธอตอบนักข่าวว่าเธอกับไมค์เป็นแฟนกันอะจบกันไปตั้งนานแล้วมัน happy
ให้เขาตอบไงเขาเป็นผู้ชาย
เอาหรอเขาต้องพูดก่อน
เธอต้องไปจี้เขาไม่ใช่มาจี้ฉัน NineEntertain นะจี้อยู่ตลอดหวาหวาแล้วก็
ตัวดีนี่ตัวดี เออทำไมอะ
<laughs> ทุกคนพีกีกีนะ
ยังไง เออ
ที่ทำให้ปุ๊กลุกโดนถล่มไปถล่มพีกีกีด้วยนะ
เข้ามาเลยฉันไม่ได้กลัวเดี๋ยวฉันแท็กปุ๊กลุกกลับ
<laughs> เอางี้เลยเหรอ
เออ
พีทกีกีเล่นแล้วนะ
ยังไง เล่นเลย
เอาเลยเหรอทำไมใจร้ายขนาดเนี้ย
เอาเลย แฟนเธอเป็นไงบ้างแฟนเธอเป็นไงบ้างแฟนออกเพลงเพราะไหม
เอาอีกแล้วนะ หวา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 
ทำไม
หวาหวาก็เป็นอย่างนี้นะ <laughs> ช่องนี้ทำไมเป็นแบบนี้ทุกคนเลยอะ
เขาบีบมาเป็น character ช่อง
พูดถึงคุณไมค์ใช่ไหมกำลังจะพูดถึงคุณไมค์
ก็คือแฟนคุณนี่ไงคุณไมค์
ใครนะ
คุณไมค์ภัทรเดชไง
ใครนะ
คุณไมค์ภัทรเดชสงวนความดีไง แล้วตีจริงด้วยนะ
จะเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วยังนะ
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวพี่เขาเรียกก่อนวันนี้
เลยคอนอยู่ยังไงแฟนคุณ
ใคร
ก็คุณไมค์เมื่อกี้คุณเอ่ยชื่อเอง
เนี่ยกูโดนถล่มละ
เออถล่มอะไรนะคนชื่นชอบชื่นชม
ชื่นชมว่า
คู่จิ้น
คู่จิ้นอะไร
ปุ๊กไมค์เนี่ยจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงไง ใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยตำนานเธอมันเป็นแบบวงการบันเทิงไทยต้องการแบบนี้
สงสารเธออะ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนพี่กีกีนะ
ยังไง เออ
ที่ทำให้ปุ๊กลุกโดนถล่มไปถล่มพี่กีกีด้วยนะ
เข้ามาเลยฉันไม่ได้กลัวเดี๋ยวฉันแท็กปุ๊กลุกกลับ
<laughs>
อะยังไงยังไงบ้างตอนนี้ happy เห็นบอกว่า
ยังไง
เรียกใครอยากเรียกว่าเป็นแฟนกันก็เชิญตามสบาย
ก็ยังไงก็ได
เอ้ อ happy ตอนนี้ไงมันเปิดตัวเปิดใจใดๆมันแบบไม่ต้องอะไรมากละ
ก็ดี มันก็ไม่ได้เปิดขนาดนั้นนะมันก็ชิลๆแล้วก็
เออ ตาเธอแข็งๆนะตาเธอแข็งๆนะตาเธอแข็งๆนะ
ตา <laughs> ชิลแบบนี้มานานแล้วค่ะพี่พีกิกี
ถูก เออ เออแต่ไมค์เขาก็ happy กับการที่แบบว่าอยู่กับเธอเขาบอกว่าเธอนี่คือแบบส่วนหนึ่งของกำลังใจชีวิตเขาเลย
จริงๆปะเนี่ยเขาพูดจริงปะเนี่ย
เขาไปสัมภาษณ์ที่ NineEntertain ที่เขาไปโปรโมทเพลงไงเขาพูดเออ
จริงเหรอเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงสวย
<laughs> ไม่ใช่ ไม่จริง
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงมันไม่พูด
ไม่เชื่อเหรอ
นางไม่พูดนางไม่ชม
ไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่แต่เขาบอกว่าเธอเป็นกำลังใจ happy ตอนนี้ไม่ต้องไปจำกัดสถานะอยู่ด้วยกันก็ happy ทุกวันเออ
เออโอเค
แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ
ด
อวยผู้ชายีกลับบ้าง
ฮะ
อวยผู้ชายกลับบ้าง
ไม่นางก็น่ารักนางเป็นผู้ชายที่น่ารัก
เออ
ก็เราก็ happy ที่มีเขาแบบ
เป็นแฟน
เป็นคนที่แบบอยู่เคียงข้าง
เออ
ในวันที่มีปัญหา
ถ้าหยิกหัวนมฉันนะออกสื่อนะ
เลย เลย
หยิกจริงหรือกูหยิกคืน
หยิบไม่ได้มันนี้เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กด้วยเหรอเออก็แฟนอะเนาะเลือกคนไม่ผิดเนาะดู
เอาอีกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ข้ามสถานะ
ข้ามสถานะเลย
เออ
ทำไมพูดเราข้ามสถานะอ่ะ
<laughs> เราไม่มีเราแล้วแต่แฟนๆจะระบุ
เออ เออก็เดี๋ยวเขาระบุกันว่าเป็นแฟน
หรอ
เออ
มีแต่พี่กิกีอะระบุกับวาวา
ทั่วประเทศค่ะ
ว่า
ทั่วประเทศค่ะ ทั่วประเทศค่ะปุ๊ก ยังไง
ดีก็ดีไงก็แล้วแต่
เออก็แฟนที่รักกันมาก็
ยังอีกยังจะวนเข้าอีก
ทำไมอ่ะ
<laughs> ยังไม่แฟน
เธอเชื่อไหมถ้าเธอตอบนักข่าวว่าเธอกับไมค์เป็นแฟนกันอะจบกันไปตั้งนานแล้วมันจะ happy
ให้เขาตอบไงเขาเป็นผู้ชาย
เอาหรอเขาจะพูดก่อน
เธอต้องไปจี้เขาไม่ใช่มาจี้ฉัน
เจอไมค์รอบหน้าฉันไปบอก
เออไปจี้นาง
เออให้นางเป็นคนประกาศเอง
คนอ่ะคิดว่าฉันอะไม่พูดเพราะว่าแบบฉันจะรอคบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยกลัว
กลัวอะไร
กลัวพี่กิก
ไม่เป็นไรยังไงฉันตัดไปให้เธอเสียหายอยู่แล้วเธอไม่ต้องกลัว
ี
อ่ะเป็นยังไงเธอชีวิตช่วงนี้ชีวิตช่วงนี้เธอ
ดีออกกำลังกายรักสุขภา
โอ้ทุกวันเลยอ่ะ
พผู้ชายที่ยิมหล่อ
หรอ
เออก็เลยไปตลอดเลย
แล้วผู้ชายเธอไม่หล่อเหรอ
มันมีเยอะมันมีเยอะตรงนั้นอ่ะ
เอาเหรอมันละลานตากว่า
อืม ใช่ไปไหมล่ะเพื่อนเป็นเทรนเนอร์
อ่า
แล้วก็ไม่มีคนคุยด้วยเหงาก็เลยไปคุยกับเทรนเนอร์ซึ่งเป็นเพื่อนกัน
อ่า คือเหมือนไปหาเพื่อนเฉย
แล้วก็คือคุยไปออกกำลังกายไปแล้วก็หันไปที่อ้าวหุ่นดีนี่ว่าเออก็เลยเออเออ
ๆเออ เออ
ออกไปเรื่อยๆใช่
ก็เลยติดที่นั่นไปเลย แล้วแต่อาหารตานี่คืออะไรผู้ชายนี่คืออะไร
ผู้ชายหนูว่าจริงๆก็ไม่หล่อสุดอยู่แล้ว
เออ อุ้ย อะไรวะคิดจะชมก็ชมเลยอะไรวะฮะ
<laughs>
ฮะจะชมก็ชม
เออประมาณนั้น
ก็คือไม้หล่อสุด
เออหล่อสุดอยู่แล้ว
เออมันเสี่ยวเนาะไม้มันแบบเวลามันถอดชุดถอดอะไรเงี้ยถ่ายแบบอะ
อ่าไปไหมล่ะสแมัทยิม
ไม้มันถอดไหมล่ะที่นู่นอ่ะ
ก็ถ้าพี่กิกีไปถอดเลย
ถอดเลยเหรอ
ถอดเลย
ฉันไม่ให้ถอดบนนะฉันให้ถอดล่างนะ
ไม่ได้นะไม่ได้
โอ้ทำไมอ่ะ
เอามีดแทงเลยอะ
แบ่งๆกันดี
แทงเขาเหรอแทงมึงค่ะ
โอ้ยเล่นเองด้วยเหรอ
เออนั่นเอง
แบ่งๆกันได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ก็ทำบุญทำทานหน่อย
แล้วที่จ่ายไป3,000ต่อวันอะ
โอ้ยเธ
ไม่ดูให้มันครบ
อดูถูกฉันมากนะ
จริงๆเท่าไหร่ 500
ฉันต่อเหลือ1,500ตลอด
<laughs>
เธอเคยจ่ายเหรอเธอรู้เลท
ไม่เคยฉันถามมา
อ๋อถามใคร
พี่กระเทยบอกฉัน
อ่ะพี่ก็เคยชื่อว่า
กี่พี่กี่กี่
ปุ๊กตอนเนี้ยมีเนื้องานไหมอันนี้พูดกับหมอข้างบนแล้วพูดกับหมอข้างบน
วนละวนละ อ๋อนิ้วเมื่อยนิ้วเมื่อยอะ
เออ อ่า เออนิ้วเมื่อยก็คือออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกาย
ไม่ได้สาเหตุว่าอยากจะดูแลสุขภาพหรือจะให้หุ่นเสียอะไร ตรงนี้
มันไม่ได้สาระจากเธอก็เลยไม่ไปทางสาระเอาสาระปะ
เอาสาระแล้วเอาขอสาระนิดนึงเพราะไม่ปล่อยออกอากาศ10
เอาสาระสาระก็คือ
วิ
<laughs> แล้วที่พูดมาทั้งหมด
ออกออนไลน์
สาระทั้งหมดก็คือฉันน่ะ
เออ เออ
รู้สึกว่าฉันน่ะ enjoy กับการออกกำลังกาย แล้วฉันก็รู้สึกว่าเออพอออกแล้วมันแบบเอ้ยมันแต่งตัวแล้วมันสวยขึ้นฉันก็เลยพยายาม
อ๋อเสพติด
maintain
เออ
ให้แบบเออฉันไปอยู่ในยิมตลอดตลอดตลอดอะไรเงี้ย
แล้วทำอะไรไปอยู่ในยิมถ่ายรูป
บ้ารูปนี้ถ่ายน้อยมาก
เออเออไม่ค่อยถ่ายเนาะแต่ลงคลิปทุกวันนะลงคลิปทุกวันเออไม่ค่อยถ่ายนะ
ก็คือ ถ่ายเราต้องถ่ายแต่แบบว่าเราไม่ได้ถ่ายเองเขามีคนถ่ายให้
เออเออ อ่า ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเธอแต่ไม่มีไม่มี
เออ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 ไม่มีทำเป็นเผลอๆอ่ะ
เออเออแล้วเขาแท็กมาอะไรเงี้ยเราไม่รู้เรื่อง
แท็กมาเออไม่ได้ตั้งใจ
ขอคลิปด้วยนะส่งมาให้หน่อยอะไรเงี้ยหรอเออ
<laughs> เอ อ
สรุปว่าไปทำอะไร
สรุปว่าไปออกกำลังกายจริงๆเป็นคนแบบว่ารักสุขภาพจริงรักหุ่น
เสพติด เพราะอะไรอ่ะเพราะตอนนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน
ก็หันไปเห็นเธออย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบ มันไม่ได้ปะเออเนี่ยดูดิ
ปุ๊ก
ตัวใหญ่กว่าเราตั้ง 2-3เท่าอ่ะ
ตามตรงนะ ฉันกับเธอหนึ่งต่อหนึ่งเทียบกันอ่ะไม่มีตรงไหนต่าง
โอ้โห เอาปากกามาวง
วงได้อยู่แล้วฉันมีแค่วงเดียวค่ะนี่
ขอกระจกขอกระจกเลย
ไม่วันนี้เป็นชุดมันตัวใหญ่
อ๋อชุดมันเป็น oversize เออจริงๆแล้วผอม
เออ ให้เกียรติคลินิกที่ฉันรีวิวด้วยฉันลดน้ำหนักลงมาแล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
จริง10 โล
เฮ้ย
จริง ปูแก้ผ้าฉันออกกันไม่ได้นะ
หมุนหมุนหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
เออมึงแล้วเหรอเอออ่ะไปเรื่องอะไรต่อจ้ะ
หมุนแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่เขาไม่ค่อยดีพี่เขา อ่ะมีอัปเดตประเด็นอะไรอีกเนี่ยชีวิตเนี่ยไม่รู้จะถามอะไรแล้ว
อะไรเนี่ยไม่รู้
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่มี
บ้านเบิร์นยังไงเธอ
ไม่มีครบทุกอย่างทุกอย่างครบไม่มีอะไรหายไป
ไม่ หรอ
ทุกอย่างมี
ไม่เอาอะไรแล้วหรอ
ไม่มีโจรไม่มีขโมยทุกอย่างชีวิตดี
อ๋อธุรกิจก็ไปก็ได้สวย
เออ
อ่ะแล้วมันมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ยังอะไรอีกอะ
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ